动物狂欢节到了。เทศกาลสัตว์มาถึงแล้ว และสัตว์ต่างๆต้องเตรียมการแสดง เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ หมีอ้วนคิดการแสดงเพื่อตัวเองไม่ได้ 小兔一蹦一跳地准备开始排练。他指挥大熊和小老虎站好，他们就开始唱。กระต่ายเต้นไปมาเพื่อเริ่มซ้อม เขาสั่งให้หมีตัวใหญ่และเสือตัวเล็กยืนขึ้น พวกเขาเริ่มร้องเพลง 刚唱了一句，小兔就走出队伍说：“我们得唱得齐一点儿，要三个人唱得跟一个人一样。”ทันทีที่ร้องเพลงได้ไปหนึ่งประโยค กระต่ายน้อยก็เดินออกจากแถวและพูดว่า พวกเราต้องร้องเพลงนิดหน่อย อยากให้ทั้งสามคนร้องประสานเสียงกัน。
很急，小兔说，不过表情不高兴，有点想哭。要笑着唱，嘴咧开。ทุกอย่างลงตัว กระต่ายน้อยกล่าว อย่างไรก็ตามสีหน้าของพวกคุณดูไม่มีความสุขเลย เหมือนร้องไห้ ร้องเพลงส่งเสียงออกมาแล้วก็ยิ้ม 晚上，小兔感觉嗓子好痛，因为白天冲着大松和小老虎叫得太凶，它起来喝了好多水。ในตอนเย็นกระต่ายน้อยรู้สึกเจ็บคอ เพราะเขาตะโกนใส่หมีใหญ่และเสือน้อยอย่างดุเดือดในตอนกลางวัน ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นและดื่มน้ำมากๆ 大熊和小老虎卖力地唱，小兔一张嘴才知道自己的嗓子发不出声音了。หมีตัวใหญ่และเสือน้อยร้องเพลงอย่างหนัก เมื่อกระต่ายน้อยอ้าปาก เขาจึงตระหนักว่าลำคอของเขาไม่สามารถส่งเสียงได้อีกต่อไป演出结束了，只听到小兔的咳嗽声，嗨嗨嗨，因为它抱着话筒吗？การแสดงจบลง มีเพียงเสียงไอของกระต่ายน้อยเท่านั้นที่ได้ยิน ไฮไฮไฮ เพราะกระต่ายเป็นคนถือไมโครโฟน ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ